สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ในส่วนที่ผมจะพาไปชมในส่วนนี้ก็เป็นสวนดอกกระหล่ำและก็ดอก ซากุระเมืองไทย ณ ต้นดอกพญาเสือโคร่ง ก็ไม่ห่าง สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือในส่วนของสวนต้นดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ซึ่งกำลังบานเป็นที่สวยงามมาก ผมจะพาตามชมดอก ให้ดูว่าสวยขนาดไหน ก็ชมต่อครับ พาชมดอกพญาเสือโคร่งสวยๆงามๆ ยังอยู่ในดงดอกพญาเสือโคร่ง ดูต้นไม้360 องศา ดอกพญาเสือโคร่งครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ ก็มารับชมต่อครับ ชมดอกพญาเสือโคร่ง สวยงาม
อีกะ
ก็มาต่อครับเดี๋ยวผมจะพาชม ทุ่งดอกซากุระ เมืองไทยหรือดอกพญาเสือโคร่ง
เชื่อมาถ่ายสวนซากุระไหม ไม่ต้อง
ก็ สวยงามมาก ก็มาชมต่อครับกับความงามของธรรมชาติ ที่คนสรรสร้างปรุงแต่งไว้ดอกซากุระเมืองไทย สวยงามมาก พร้อมกับสวนกุหลาบดอกกุหลาบหลากสีสัน ก็ต่อครับ ชมความงามของดอกซากุระแล้วก็สวนกะหล่ำที่ไร่80 ปี ก็ สวยงามมากคุ้มค่า ราคาที่เดินชม เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปชมอีก ผักแปลกๆ กี่โมงแล้ว ตอนกี่โมงแล้ว เดี๋ยวพาชม สวน 80 ปีแล้ววันนี้นักท่องเที่ยวเข้าเยอะมากครับ มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ก็ชมดอกไม้สวยๆ ก่อนจะจบคลิปนี้ ใครเข้ามาชมหรืออยากตามมาชมก็ที่ดอยอ่างขางครับ เพราะว่าตามน้องอีคิว ชมของ ที่นี่อ่างขางก็ ดูจนอยากมาจนได้มา เพราะสวยงามมาก สมกับว่าเป็นเมืองไม้ดอก ประมาณนั้น ส่วนทางนั้นก็เป็นสำนักงาน เป็นอาคารที่ทำการ ก็หลายอย่าง ก็มีอย่าง เต็ม ที่เกิดกับความสวยงาม แต่แล้วปัญหารถจะออกได้ยังไง อันนี้ก็คืออาคารที่ทำการสำนักงาน ก็มีร้านอาหารร้านกาแฟ ไว้ให้บริการ ผมจะหาทางโยกออก